ใช่ค่ะของเราจะทำได้ทั้งชาเป็นชาอูหลงนะคะหรือว่าจะเป็นชาเขียวชาอะไรใช้ชาตัวนี้ ไม่ค่ะ
อืม
ไม่ค่ะ
อืม
<laughs> พ่อกินหมดถ้วยเลยมะละกอ <laughs>
ใส่ถ้วยไปกินอะไร ใส่ถ้วยเล็ก
ใส่ถ้วยใหญ่
อร่อยไหมคะ
หมดถ้วยเลย
โอ้ยเก่ง
เพิ่งกินครั้งแรก
ครั้งที่สองเมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้
อร่อยไหม สองสองครั้ง
อืม
อร่อยไหม เอ๊ยยังเดียว
หมดเลยเอาไหม
ไม่ ไม่ยังหยิบเลย
<laughs>
ใจใจยิ้มหัวเราะก็สบายใจมีความสุข ใจหัวเราะยิ้มสบายใจ ลูกทำให้กิน ลูกถามว่าพ่อกินไหม
เดี๋ยวก็ไปเชียงราย ก็ไปเชียงรายไง
อืม
จากทางที่ไร่มา
ดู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 
หยอดน้ำตาเทียมนะ
เป็นจุดชมวิวร้านชาไทยของเรานะคะ
อืม เดี๋ยวกินแล้วพอ
หยอดน้ำตาเทียมนะ
จะเป็นทะเลสาบที่มีฝูงหงส์อยู่หนึ่งร้อยหนึ่งไร่นะคะและด้าน
อืม อืม
เดี๋ยวหยอดน้ำตาเทียมให้คุณตานะคะ
ข้าวอร่อย
ค่ะตอนนี้จะเอาที่เอามาฝากนะคะเป็นเมลอนนะคะ ข้าวพุทรานะคะ ของทางไร่ พุทราพันธุ์ซื่อหมี่ของเราซึ่งลักษณะพิเศษของพุทราของเราก็คือเปลือกเขาจะบางนะคะแล้วก็จะหวานกรอบ
พุทรา พุทรา พุทราเชียงราย
อร่อยไหมคะ เมลอนของเราจะเป็นพิเศษนะคะคือเมลอนของเราจะมีหนึ่งต้นต่อหนึ่งลูกเท่านั้น เพื่อให้คุณภาพทุกอย่างอยู่ที่ลูกเดียวทั้งหมดเลย
พอมันเลื้อยไปปุ๊บมันจะออกหลายลูกเขาจะเขาจะเก็บไว้ลูกเดียวที่เหลือเขาตัดทั้งหมดเลย เนี่ยแล้วพุทราของเขานะตัดทั้งต้นเนี่ยเขาก็เก็บไว้ลูกนี้ลูกเดียวเหมือนกัน
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
แต่เรื่องรู้ก่อน
ถ้าหยอดน้ำตาเทียม
อืม มีครบทุกอย่างอ่ะ
ฮะ
อย่างเต็มที่เลยเพราะว่าวันนี้ผมมีของมา
อ๋อ
อืมงั้นงั้นงั้นหลับตาหลับตา
มอบให้ มันจะไม่มีความเลอะเทอะอีกต่อไปแล้ว
หลับตา
อยู่ตรงนี้แล้วครับเรามอบให้กับรับเชิญมาหลายเซตแล้วปกติเรามอบอย่างเดียวใช่แต่วันนี้เดี๋ยวแกะ
เย็นเจี๊ยบเลย
ก็ออกมาจากตู้เย็นไง
เย็นเจี๊ยบเลย
ล่าสุดกลิ่นคาปูชิโน่ครับมีหลายขนาดนะมาพร้อมกับเชือกมัด
ฮะ
ได้ด้วยโอ้แค่เปิดกล่องมานี่บอกเลยว่าหอมกลิ่นกาแฟมาเลยนึกว่าอยู่ไร่กาแฟคุณผู้ชมแต่เราอยู่ไร่ชาครับผม
ใช่แล้วนอกจากนี้นะคะเขายังมีกลิ่นหอมอีกหลายกลิ่นเลยค่ะอยู่ห้องไหนก็หอมต้องถุงหอมแชมเปี้ยนค่ะ
อยากยิ้มสวย อยากกินอะไรยิ้มอยากคนหัวเราะ ไปแล้ว
กลิ่นขยะก็ไม่ออกมาเยอะ ไม่ออกมาอันนี้ดีมาก ตอนนี้เราควรจะต้องมีการล้างปากด้วยน้ำชา
ที่เราเก็บไว้
ใช่เขารออยู่ด้านล่างแล้ว
สวัสดีค่ะ ขอบคุณ สามพันแปดร้อยไลค์นะคะ ขอบคุณค่ะ
อืม อืม อ้าวอยู่นี่เองอะ
อะไร
<laughs>
<laughs> ก็ดูพ่อกินมะละกอไง
นะ
พ่อบอกอ้าวอยู่นี่เอง <laughs> ดูพ่อกินมะละกอ
รอมาอยู่
หมดแล้วเนี่ย
กินหมดแล้ว หมดถ้วยแล้ว
อ๋อ กินหมดด้วย
เต็มถ้วยเลยหมดแล้ว <laughs>
พ่อกินอะไร
อยากยังมาดู
ขอบคุณ สามพันแปดร้อย ไลค์นะคะขอบคุณผู้ที่เข้าร่วมชมและให้กำลังใจคุณตาคุณยายนะคะ
อยากยังดู
จู่จู่ จู่จู่
<laughs> สู้ๆ
จู่ตาจู่ยัง
ขอบคุณผู้ติดตามใหม่หนึ่งท่านนะคะ
จู่จู่
<laughs>
เฉย
แล้วก็ขอบคุณเพชรห้าเม็ดขอบคุณดอกกุหลาบห้าดอก
เฉย
ขอบคุณของขวัญหนึ่งชิ้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ